คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาติดตามโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ถวายการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์ถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหารค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างบรรดานักศึกษาของหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เก้า ที่เรียกกันว่าปธพเก้า ซึ่งร่วมมือกันค่ะกับทางแพทยสภาสถาบันพระปกเกล้านอกเหนือจากนี้ก็ยังมีกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครด้วยเพื่อที่จะตรวจสุขภาพทั้งพระภิกษุสงฆ์ สามเณรบรรยากาศภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างสำหรับโครงการนี้ลองไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
หมอที่ถวายรักษาพระเณรทั้งหลายเนี่ยที่เป็นพุทธสาวกเนี่ย ขอให้ถือว่า ได้รักษาตถาคตด้วย เปรียบเสมือนหนึ่งได้รักษาตถาคต เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาตั้งหน่วย ตรวจรักษาที่วัดหงส์ แล้วก็มีพระเณรหกร้อยกว่ารูปเนี่ย มารับการถวายรักษาเนี่ย ขอให้พวกเรา ได้มีความรู้สึกปลื้มปิติเหมือนกับที่ได้ถวายรักษาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้น
ตามหลักพระธรรมวินัย พระสงฆ์จะไม่ร้องขอในเรื่องของการขอตรวจสุขภาพ ยกเว้นรับการรักษาเมื่อเจ็บป่วย ดังนั้นการที่พวกเราทำกิจกรรมเช่นนี้ก็เท่ากับเป็นการถวายการทำบุญเหมือนเปรียบเสมือนถวายสังฆทาน ถวาย ภัตตาหารบิณฑบาต
โครงการแพทย์อาสากิจกรรมที่จัดขึ้น มุ่งสร้างสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีถวายพระภิกษุสงฆ์ผู้เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อพุทธศาสนิกชน ให้ซึ่งถึงการพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย เพื่อสร้างสังคมไทยที่มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่สมบูรณ์และพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ โดยกิจกรรมแพทย์อาสาครั้งนี้เป็นโครงการที่ สิบเจ็ด ได้รับความร่วมมือจากแพทย์พยาบาล และบุคลากรอาสาจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ถวายการตรวจสุขภาพพระภิกษุสงฆ์และฆราวาสของวัดในเขตบางกอกใหญ่ และเขตธนบุรีรวม สิบสี่ วัด โดยจัดคลินิกเฉพาะทาง ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ทรวงอก ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ คลินิกตา คลินิกหู คอ จมูก คลินิกกระดูกและข้อ และการสอนกู้ชีพพื้นฐาน ตลอดจนการเสนอแนวทางการเฝ้าระวังการป้องกันการเจ็บป่วย ซึ่งมีหลากหลายปัจจัยที่เป็นต้นเหตุในการก่อให้เกิดโรคต่างๆ พร้อมทั้งได้ถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระภิกษุสงฆ์และถวายเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ ไว้ประจำวัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหารจำนวนหนึ่งเครื่อง เพื่อทางวัดได้ใช้ประโยชน์ต่อไป สำหรับการออกหน่วยแพทย์อาสาดังกล่าว เป็นกิจกรรมหลักของหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ที่มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์เป็นเจ้าภาพ ร่วมกับหน่วยงานที่มีการดำเนินการติดต่อกันมาทุกปี โดยหมุนเวียนออกหน่วยไปยังจังหวัดต่างๆ เพื่อกระจายโอกาสในการเข้าถึงการรักษาในระดับตติยภูมิให้กับประชาชนในต่างจังหวัดดูแลรักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคซับซ้อนที่ต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ซึ่งผู้ป่วยเหล่านี้ล้วนต้องเดินทางไกลเข้ากรุงเทพเพื่อรอคอยคิวพบแพทย์ยาวนาน จึงตั้งเป้าหมายให้คิวการรอรักษาโรคให้เหลือเป็นศูนย์ ในโลกยุคปัจจุบันซึ่งเป็นยุคที่ต้องใช้ชีวิตแบบ New Normal ต้องให้ความสำคัญสุขภาพใจและสุขภาพกาย ดังนั้นการนำทีมแพทย์และบุคลากรจิตอาสาจากทุกภาคส่วนเข้ามาหาประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแพทย์เฉพาะทาง เป็นการอุดช่องโหว่ในการเข้าถึงการแพทย์ของกลุ่มผู้ด้อยโอกาส เป็นการลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเท่าเทียมและทั่วถึงการรักษาพยาบาลสำหรับทุกคนแบบมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง
ในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
ในนามของหลักสูตรต้องขอกราบขอบพระคุณ แพทย์ทันตแพทย์เภสัชบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่จิตอาสาทุกท่านจากทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตรที่กรุณามาร่วมมือร่วมใจกัน
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะฮะ ซึ่งก็ได้แก่นักศึกษาตั้งแต่รุ่นปตทหนึ่งถึงปตทเก้าเลยนะครับ ก็ร่วมมือร่วมใจกัน ที่ร่วมกันจัดโครงการในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับ ขอขอบคุณครับ
คุณค่ะ ท่านประธานรุ่นนะคะ ท่านประธานนักศึกษาปธพเก้าค่ะ